สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดก้อยกินมื้อนี้ ก้อยเนื้อ ได้เนื้องามมาพี่น้อง ก็เลยอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ เนื้องามขนาดมื้อนี้ ไปซื้อมา เนื้ออย่างงามเลย ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อกินแซ่บๆเลยพี่น้อง เนื้อสันอย่างงามเลย ก้อยเนื้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮ็ดเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่ <coughs> เดี๋ยวมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยพี่น้อง
ว้าว
นี่พี่น้อง เนื้องามขนาดมื้อนี้ เนื้อสันอย่างคักเลย งาม งามขนาด อันนี้เนื้อสันนี่ สันนอกเลยพี่น้องเอ้ย สันนอกอย่างดี นี่ พลอยเลยสันนอก ซอยจุ๊ก็คัก สันนอก นี่ผ้าขี้ริ้ว สันนอก แล้วก็มีตับ แล้วก็มีบีแท้เลยพี่น้อง บีแท้เลยมื้อนี้ แล้วก็มีเลือดนะพี่น้อง ก้อยลอยเลือดจักหน่อย เครื่องปรุงเฮาก็มี นี่นะ เกลือ พริกขั่ว ข้าวคั่ว แล้วก็ผงชูรส มีหอมแดง ต้นหอม ผักชี ผักหอมเปรย์ ผักเฮามีบักนาว ผักเฮาก็มีมะเขือ แล้วก็เขาเอิ้นผักหยังอันนี้ บางคนก็เอิ้นใบบักตูมหยังเขาเอิ้น ก็สิมีประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าอยากขาดใบบักนาวพี่น้อง ใบบักนาว บ้านเฮาต้องใส่ใบบักนาวจั่งหน่อยจั่งหอม แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาลงมือเฮ็ดกันเลย อันดับแรกเฮาก็เอาเนื้อมาซอยเอาเลยพี่น้อง ปาดเนื้อซอยเลย โอ้ เนื้องามอีหลี คักขนาดพี่น้อง สันนอก อย่างคักเลย ซอยจุ๊คักเลยสันนอก บ่เหนียวพี่น้อง เนื้อสันนอก ก้อย เฮาสิก้อยประมาณนี้ เอาแบบเป็นตอนเลยเด้อพี่น้อง แบบเป็นตอนเลย เฮาบ่ได้ซอยเลย บ่ได้สับเลย ซอยแบบเป็นตอนเลย มักตอนใหญ่ก็แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่ก็ซอยใหญ่เลย ซอยเนื้อลงก่อนเลย ซอยต่อนใหญ่ๆก็ได้ แล้วแต่มัก ต่อนน้อย ใหญ่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าสันนอกนี่มันพร่อยพี่น้อง มันบ่เหนียวสันนอก เนื้อสันนอก สันนอกลงไป เนื้องามขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเองพี่น้อง เฮ็ดกินเองนี่เอาแบบตามใจมักเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยต่อนตามใจมักเลย นี่ ผ้าขี้ริ้ว ซอยต่อนน้อยๆก็ได้ ผ้าขี้ริ้ว ลงไป เครื่องในมัน แซ่บ ตับพี่น้อง
Wow.
ตามมักเลยพี่น้อง มักใหญ่ก็ซอยใหญ่ มักน้อยก็ซอยน้อย ก้อยกินเอง ก้อยกินผู้เดียวพี่น้อง ก็สิบ่ก้อยหลายปานใด บาดนี้เฮาก็สิใส่เลือดลงไปเลยพี่น้อง เลือด บาดนี้เฮาก็ใส่เลือดลงไปพี่น้อง
Wow.
ใส่เลือดลงไปเลย เอารอยเลือดจักหน่อย สูตรบ้านเฮา ต้องใส่เลือดลงไป รอยเลือดจักหน่อย เลือดแซ่บพี่น้อง รอยเลือดจักหน่อย นี่ตามไปด้วย บีพี่น้อง บีแท้เฮา บีแท้เฮา ใส่ลงไปเลย ใส่หลาย มักขมหลายก็ใส่หลาย มักขมหน่อยก็ใส่หน่อยพี่น้อง มักขมติ้วจักหน่อย แต่ว่าบีแท้นี่มันแซ่บเลยพี่น้อง ขมนัว มันบ่ขมคือบีขวดเฮานี่ มันจักหน่อย ใส่บีไปแล้ว ใส่บีแล้ว ใส่หอมลงไปพี่น้อง หอมลงไป ใส่หอมลงไป หอมๆ เลยพี่น้อง ซอยไว้ละ หอมกันเลย หอม ต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไปแล้ว ตามด้วยหอมแดงพี่น้อง ใส่หอมแดงลงไป ใส่หอมแดงลงไป โรยเกลือไปใส่จักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อย ดีแล้ว เพราะว่าเราใส่เกลือแล้ว เราบ่ใส่น้ำปลาพี่น้อง เพราะว่าก้อยเนื้อนี่บ่มักน้ำปลา ใส่เกลือแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่คั่วเองพี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆ คั่วเอง ข้าวคั่ว พริก ข้าวคั่วใส่ลงไปหอมๆ
Wow.
ตามด้วยพริกขั่วพี่น้อง บัดนี้ ใส่ลงไปพริกขั่ว มักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ใส่หลายพี่น้อง พอดีพอดี ใส่พอดีพอดี ใส่เผ็ดหลายก็บ่คักปานใด บัดนี้ขาดบ่ได้ก็คือนี่น้อง ผงนัว ผงนัว แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่น ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่ลงไป ตามด้วยบักนาวพี่น้อง ใส่ปิ้งเดียวก็พอ เดี๋ยวมันจะไปตัดขมเฮา ใส่ลงไป ปิ้งเดียวอย่างหน่อย คนเลยพี่น้อง เข้ากัน โอ้ คักพี่น้องเอ้ย
Wow.
คักขนาดพี่น้องเอ้ย สีสัน พี่น้อง คนให้เข้ากันเลยพี่น้อง คนแฮงๆ เลย คนแฮงๆ แฮงแฮงคักมันเนี่ย มันสิได้เข้ากัน นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็สิหน้าตาประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดแล้วเราก็ตักพร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้อง ตักพร้อมเสิร์ฟเลย แซ่บพี่น้อง แซ่บสูตรนี้ สูตรนี้พี่น้องแซ่บเลยคันสูตรนี้ เฮาก็โรยพริกสดไปนำพี่น้อง ตกแต่งจักหน่อย โรยพริกสดไป เครื่องกับมัน ใส่กระเทียมไปจักหน่อย กระเทียมตกแต่งให้สวยงาม แบบนี้ล่ะพี่น้อง ก้อยขมๆ ขม พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง แล้วพี่น้อง แล้วเราก็หน้าตาก็สิประมาณนี้ล่ะ
Wow.
ผักเขาก็มีบักเขือ นี่ผักใบมะตูมหยังนะ คนไทยเขาเอิ้น แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย ต้นหอมต้นหยัง แซ่บๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อมื้อนี้